อะไรน่ะ สบู่ป๊าป๊าเหรอ เอาให้แม่เหรอ
ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมเอ่อเอาช่างมาวัดหลังบ้านนะครับแล้วก็พัสดุ
สวัสดีค่ะ พี่แบงค์บอกแล้ว
ครับผม
โอเคค่ะ อืมอืม อยู่ค่ะ
ค่อนข้างจะลำบาก
ยูจินเพิ่งตื่นเหรอคะ อันนี้มันที่ใส่อะไรอะลูก
ถ่ายข้าว
หรอ เขาบอกอยากคุยกับยูจินจังเลย เขาบอกอยากคุยกับยูจินได้ไหม
ไม่ให้อยากจะส่งฟ้า
ยายแป้วขอปลาต้องโกก่อนค่ะ
แค่ขอด้วย
พูดสองพูดเพอๆช่วยลูก ยายแป้ว ขอปลาต้องโกก่อน เขาบอกยูจินน่ารักจังเลยค่ะ
คาปิบาร่า
หืม อะไรนะ
คาปิบาร่า
อะไรนะ
คาปิบาร่า
คืออะไรอ่ะ
คาปิบาร่า
คือ
สวนสัตว์
คาปิบาร่า
สวนสัตว์
สวนสัตว์อยากไปไหม แล้วยูกลัวสัตว์ไหม
ไม่กลัว
เพราะว่า
เพราะว่า กลัวผี
มันไม่มีผีอ่ะใครบอกยูว่ามี
ไม่ใช่ที่บอกว่ารู้
อ๋อบ้านผีสิง
ใช่ มันมีกุ๊กกูด้วยอ่ะ
มีอะไรคะ
กุ๊กกู
อะไรคะ
กู
แต่ตอนนี้มีกุ้งกุ้ง เนี่ยกุ้งกุ้งอยู่ในข้าวต้มเนี่ย
อืม
ยูจินสวยเหมือนอะไรนะ สวยเหมือนสติ๊ดเลย เขาบอกยูจินสวยเหมือนสติ๊ด
ไม่ใช่มันมีสีฟ้า สีฟ้ามันตลก
อืมสีฟ้ามันตลก
แล้วจริงๆแล้วต้องแต่งเป็นสีชมพูแบบมีพี่พี่ให้
ใช่ สีฟ้ามันตลก วันนี้ยูจินมีเมนูข้าวต้มกุ้งค่ะ
เอ้ย
เออ ง่วงเหรอลูก ใกล้ไปโรงเรียนแล้วใช่ถ้ายูจินไปโรงเรียนพี่ๆต้องคิดถึงยูจินแน่เลย อืม ยูจินจะคิดถึงเบบีไหมเปิดปิดก่อนอะไรจังเข้าออก เปิดตู้ไว้ก่อน
ปิดประตูหน่อย
ช่วงนี้ไม่เห็นไลฟ์เลยโทรฉันไลฟ์ทุกวัน โอ้ยมีหมูสะเต๊ะด้วย
เออเออ เออเอออยากกินหมูสะเต๊ะอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยายไปหยิบให้ค่ะ
แต่แม่หมูสะเต๊ะ
ได้ค่ะ อยากกินหมูสะเต๊ะ
แต่แต่บ๊ายบาย
เดี๋ยวแป้วปิดแอร์ก่อนเร็ว เอาค่ะไม่ปอกให้ละ
อะไร
ข้าวต้ม
ไม่เอาหมูสะเต๊ะ ไม่
โอ้ Good morning teacher อืม อันนี้ไม่เผ็ดนะลูกมันเป็นน้ำจิ้มหวาน
ไม่เอา
มันไม่มีพริก
ไม่ไม่เอา
ลองชิมดู
ไม่
อืม
นี่ค่ะ
เนื้อค่ะ
อืมสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
แม่จะหมดแล้วตอนหมดกันแน่เลย นุ่ม
หมูสะเต๊ะ วันนี้ที่ยี่สิบแปดวันนี้เริ่มแคมเปญวันแรกไม่รู้จะขายอะไรดีเลย มีคูปองเยอะมาก
แม่หมดก่อน
อืม แม่มีคูปองเยอะมาก
เนาะ เดี๋ยวยังกล่องอีกชุดนึง ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ใช่
เพิ่งได้ครีมรักแร้มาหอมมาก
กล่องสี่เหลี่ยม
อืม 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 อืมอร่อยมาก ขอ
อะไรอ่ะ
ขอหนึ่งแสนหัวใจหน่อยค่ะ
น่ากินอะไรอ่ะ
หมูสะเต๊ะค่ะ
อืม อร่อยเหมือนกัน
ลูกเอาโอวัลตินอีกไหมวันนี้ อย่าแป้วขอโอวัลตินด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อายุ โดนระงับให้ของขวัญอีกแล้ว อืมอ่ะไม่เอา หมูสะเต๊ะอุ๊ย อุ๊ยกินเยอะเลยเหรอ เขาบอกว่ายูจินน่ารักมากค่ะลูก โดนระงับทุกวันเลยใช่น่าจะมีเด็ก ขายอะไรดีอะแคมเปญอะตื่นเต้นอะ
อืม ไม่เหรอ นี่อืม ไข่ ไข่พะโล้
อืม อยากกินไข่พะโล้ พี่เจนอ้วนขึ้นแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ ที่เรา เราไม้เสียบขา ไม้แหลมนะ
รู้ระวังไม้ลูก อยู่อยู่บ้านไหนคะ
ไม่ใช่บ้านเก่า ใช่บ้านเก่า
อืม
มีบ้านเก่าให้ใคร
ให้อยู่อยู่
รู้ชอบบ้านเก่าชอบบ้านนี้เหรอ
แล้วก็อยู่บ้านนี้ไง ใช่ไหม พี่มีแม่บ้านด้วยเหรอแม่บ้านสามคนขับรถหนึ่ง เลขาหนึ่งพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งค่ะเป็นหกคน
พี่ยังคือใครอ่ะ
ป้าแนนไง
อืม
เดี๋ยวป้าแนนมาลูก แล้วแป้วขอแก้วใบเล็กอะชงได้หน่อย เอาน้ำของโคเวแบบไม่เย็นอะ ไม่ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะลูกนะมันร้อนมาก
อืม
โอ้โหของยูยูเต็มเลย
แม่น้องคน
น้องเมย์ไปไหน น้องเมย์อ่ะ เหมือนที่เจนนี่แจ้งว่าตอนไปหาดใหญ่อะน้องเมย์เหนื่อยนั่งรถน้องเมย์ก็เลยขอหยุด แต่ว่าเหมือนเมื่อคืนน้องเมย์ก็เพิ่งทักมาขอกลับมาทำงาน ซึ่งเจนนี่กำลังคิดอยู่ เพราะว่า เจนนี่อะตกลงกับพี่แนนไปแล้วกำลังคิดว่าจะต้องสองคนไหมในในท้องคนนึงหรือว่าดูไปเองก่อนอะไรเงี้ยกำลังคิดกันอยู่ค่ะ
แม่
ค่ะ อืม
แต่แม่หมดหมดหมด
เดี๋ยวมันทิ่มตาลูกพอแล้วค่ะ แค่นั้นก็หมดแล้วลูกเอาอันใหม่เลยมีอีกเยอะ โอ้โหจะกินให้หมดเกลี้ยงเลยเหรอ
อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องทำงานน้องเมย์ก็ทำงานดีนะคะ พูดเพราะแล้วก็ ดูแลเด็กดีอะไรเงี้ย
อื
อาจจะมี
ม
เล็กๆน้อยๆที่ต้องปรับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงค่ะ คิดไม่ทัน อืม ค่าใช้จ่ายแม่บ้านพี่เลี้ยงคนขับรถแสนหนึ่งพอไหมต่อเดือน อุ้ย แสนกว่า บางคนเงินเดือนสามหมื่นบางคนสองหมื่น โอทีอีก แล้วก็เช่าห้องให้อยู่อีกค่ะ
แม่ ให้
อืมขอบคุณค่ะ
แม่กินไก่ไหม
ค่ะเหมือนแม่ แล้วก็เช่าห้องให้อยู่อีกมันก็แสนกว่าค่ะ ที่โกดังเดือนหนึ่งก็สามแสนกว่าเฉพาะค่าพนักงาน รวมแล้วค่าพนักงานอ่ะ ประมาณเกือบห้าแสนต่อเดือนมั้ง ซึ่งเราต้องหาหา เราต้องทำงานเยอะมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีพนักงาน
จะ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 
ที่เขาต้องแบบ เราต้องดูแล แม่บ้านทำกับข้าวไหมน้าแป้วทำค่ะ น้าแป้วทำกับข้าวเสร็จน้าแป้วก็จะช่วยทำบ้าน แล้วก็เหมือนบ้านสามชั้น เราตอนนี้เราก็แบ่งคนละชั้น จบ อืม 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 เจนนี่ต้องทำงานหนักมาก ใช่ค่ะ แต่เราก็ได้ความสะดวกสบายเข้ามาไงคะ หนูก็บอกกับพนักงานทุกคนว่า หนูกล้าจ้างเยอะกล้าจ้างแพง เพราะว่าอยากให้หนูเหนื่อยน้อยที่สุด ฝากทุกคนด้วย ชั้นสามมีครัวไหม ไม่มีค่ะ ชั้นสามเป็นเพนท์เฮาส์ของครอบครัว เป็นเพนท์เฮาส์ส่วนตัว ก็คือแม่บ้านจะขึ้นรอบเดียวก็คือรอบเย็นรอบบ่าย เพนท์เฮาส์ส่วนตัวก็คือของยูจินของเบบีของเยนยิว เก็บของทุกอย่างอะไรเงี้ย วันละรอบ
อืม
แล้วก็ตอนเช้าก็คือทำชั้นหนึ่งกับชั้นสองแบ่งกันหน้าที่
คนคน
แล้วก็ตอนบ่ายก็
คน
รีดผ้า
คนคน
น้าแป้วเป็นแม่ของน้องแพรวค่ะ
คน
เท่ากับน้าแป้วเนี่ยเป็นน้าสะใภ้อดีตน้าสะใภ้ค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่น้องแพรวเนี่ยแยกทางกันแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาแป้ว
อืม
มันคือ เพื่อนพี่แพงไง
โอเคค่ะ
ที่ร้องเพลงอ่ะ
จ้ะ แล้วแล้วแม่ของพี่แพรวชื่ออะไร
เพื่อนพี่แพง
นี่ไงแม่ของพี่แพรวยายแป้วไง หมามีของพี่แพรวก็คือยายแป้วไง
ก็ เพื่อนพี่แพง
เรื่องนี้ เลิกกับยิวแล้วเหรอคะฮะ ไม่ได้เลิกนะคะ ไปเอาข่าวมาจากไหน ไลฟ์กันอยู่ทุกวัน ข่าวจากไหนจ๊ะ คนขับรถเนี่ยเขาก็จะดูแลรถทั้งหมดห้าหกคันนะคะ แล้วก็ ซื้อของเข้าบ้านส่งเอกสารส่งของอะไรเงี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของคนขับรถ หลักๆคือความสะอาดรถแล้วก็ขับรถ อืม ทุกคนทำงานวันละสิบสองชั่วโมง พักหนึ่งชั่วโมง มีโอทีชั่วโมงละร้อย
แม่นี้ได้ไหมอ่ะ
หืม
เป็นได้ไหม
กินได้ค่ะ โอทีชั่วโมงละร้อย มีที่ตอกบัตรด้วยวางอยู่ตรงนู้น แม่บ้านสามค่ะ ปลาต้องโก อืม ค่ากับข้าว ค่ากับข้าวในบ้านวันละพันค่ะ ไม่รวมของยูเจน หมายถึงว่าถ้ายูเจนแบบ สั่งเมนูนอกหรือสั่ง
มันมีขาอยู่ๆอยากไปไม่โกงน้ำ
อืมกิน
อยากไปเล่น
กินข้าวต้มก่อนเดี๋ยว
โอเค
เก่ง
แล้ว
ค่าไฟเดือนละเท่าไหร่ เธอ ฉันก็โม้เพลินเธอก็ถามทุกอย่างเลยเหรอ ค่าไฟมันก็แล้วแต่เดือนค่ะ
แต่ว่าก็ต้องร้อนมาก
เอาเป่าสิคะลูก
ก็เล่นไปก่อนนะ
ใครไม่รู้สิ
แม่ไก่กันต้องโกรธ
อ๋อไม่ร้อนแล้ว
แม่
ชิมดู
แม่
เย็นเจี๊ยบเลย
แม่อาหาร อาหารอยากกินจัง อยากยิ้มจัง
อะ
อยากยิ้มจัง น้ำจิ้ม
เธอจะถามค่าน้ำฉันด้วยไหม อืม
อยากดู
อ๋อ นมเหรอคะ ค่าไฟอะแพงค่ะ เพราะที่บ้านไลฟ์สด ถ่ายนู่นนี่นั่น ค่าน้ำไม่ค่อยแพง มีค่าไฟแพงเพราะว่ามีเด็กบางคนอะเล่น iPad เยอะ เด็กแถวนี้ค่ะกำลังแลบลิ้นอยู่ ยิ้มแล้วเด็กแถวนี้ยิ้ม ค่าน้ำไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่ามีเด็กแถวนี้ไม่ชอบอาบน้ำ เด็กกำลังแลบลิ้นอยู่ น้าแป้วขอน้ำให้หนูหน่อย บ้านมีเจ็ดห้องนอนค่ะ แต่ว่าเราก็ซอยเป็นห้องนอนสาม แล้วก็สี่ห้องก็จะเป็นห้องไลฟ์สด ห้องเกมพี่ยิว ห้องทำงาน ห้องรับแขกสอง ไอ้เจ็ดห้องเนี่ยไม่รวมห้องแม่บ้านกับห้องครัวนะคะ ห้องครัวจะมีข้างหลังเจนนี่ตรงนี้ แล้วก็มีครัวไทยข้างนอกกำลังจะเริ่มต่อเติมค่ะ เฮ้ย ทำไมถึงมีครัวไทย เพราะว่าแก๊สมันแบบต้องอยู่นอกบ้าน แล้วก็ไฟมันจะได้แบบแรงๆเลย แป๊บแป้วส่งส้มให้หน่อย
ดูไม่อะไรฮะนี่แบบแรงๆอะไรอ่ะ
ค่าไฟจะเยอะตรงห้องเกมค่ะ เพราะว่ามีคนชอบเล่นเกม
แบบนี้นี่อะไรอ่ะ
ไหน อันนี้เหรอ ข้าวเหนียวค่ะ เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้เหรอ แตงกวา
หนูหนูยายเอาอันนี้ไหมยายซื้อแอปเปิ้ล
ไม่เอา
อ่ะยายแป้วส่งสตรอเบอรี่
ให้ไหม
หรือ
ให้ด้วย
ว่ามะม่วง
มะม่วงอะไรล่ะ
โอ้ ได้
อืม
แม่ไหนหนูอ่ะ
ดูลองกินข้าวต้มดูมันไม่ร้อนแล้ว
ไม่อืม
เธอวันนี้วันแคมเปญและฉันมีคูปองส่วนลดเยอะมาก เยอะในฉบับที่เยอะจริงๆ ฉันจะขอเปิดโปรใหญ่ให้ซึ่งเธอคุ้มมาก เธอจะกินวิตามินของฉันได้สี่เดือนเต็มๆ ฉันจะขายส้มแถมสตรอเบอรี่ โดยที่เธอไม่ต้องจ่ายค่าสตรอเบอรี่ และจ่ายค่าส้มในราคาที่ถูกกว่าปกติ กี่ห้องน้ำ เธอ เธอมาบ้านฉันไม่ไหว ห้องน้ำเดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดห้องน้ำ แปดห้องน้ำ